กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame นะ ก็อยู่กับเกมใหม่นะฮะของเซิร์ฟ เอ่อคูแอปนะฮะชื่อเกมก็อยู่ตรงอ่าใต้ description นะเนาะ เอาไปอ่านนั่นเองนะฮะมันยาวมากนะฮะก็ มานำเสนอเกมใหม่กันเนาะถ้าใครยังไม่เล่นมันก็กึ่งๆกับเซนเซย่าแต่มันเป็นพวกผู้หญิงนะฮะ นี่ฮะภาพบรรยากาศเราจะให้ดูว่า แต่ว่าเปิดเกมมามันก็จะให้เล่นเลยนะ เออมันจะให้แบบ มันแจกตัวละครมาเลยนะ ตัวละครแบบดีซะด้วยนะครับเนาะ ประมาณห้าดาวตัวหนึ่งนะแล้วก็สี่ดาวหนึ่งตัวนะ ซึ่งผมก็เล่น chapter สองแล้วนะฮะ นี่แล้วก็กดตรงนี้นะครับผม กดเข้าไปตรงนี้นะฮะ เราจะให้ดูระบบ เกมคร่าวๆอันนี้เราเลือกเพื่อนไปช่วยได้นะฮะจะเอาเลเวลไหนไปช่วยเนาะ อันนี้ก็ได้ต่ำๆก่อนนะครับผมว่า มันไม่ค่อยจะยากนะฮะส่วนตรงนี้ก็ใส่การ์ดได้ตรงนี้นะฮะมันจะมีการ์ดด้วยนะ การ์ดไหนที่เรายังไม่ใส่มันก็จะบอกไปเนาะ นี่ฮะ อันนี้ผมใส่ไปหมดแล้วเนาะก็ได้แค่นี้แหละนะฮะ มันจะแถมตัวนี้มาเนี่ยนี่ ร่างสีลุงห้าดาวนะฮะ แล้วก็เกมอันนี้ด้วยเนาะ แล้วก็อันนี้ ก็เป็นตัวสี่ดาวหนึ่งตัว ห้าดาวที่แจกมานะครับผมแล้วก็ไปดูระบบ gameplay กันนะครับผมเนาะ อ่าอันนี้ใช้ เอ พี สองเนาะ จะเป็นเหมือน turn-based เลยครับผมแล้วก็ใช้ skill ได้ด้วยนะครับผม ไม่ต้องดูมันนะฮะกดข้ามไปเลยนะฮะ ไปลองมาเล่นได้นะเกมมันก็น่าเล่นอยู่นะ โหลดในคูแอปนะฮะ นี่ฮะ จะเป็นสาวสวยแบบนี้นะฮะ แต่ไม่รู้มันมีการ์ดเซนเซย่าด้วยนะฮะ นี่กดเลข speed แบบสุดๆได้เลยนะผม อ่านี่มีสาม wave นี่ก็ได้กล่องไปนะผม มี skill auto ด้วยนะถ้าเราไม่ไม่ถนัดอยากเล่นเองก็ นี่ผมก็ใช้ skill นี้เลยนะผมโป้งเดียวหาย เพราะมันแถมมาเลเวลห้าสิบกว่าแล้วด้วยเนาะ นี่ใช้ skill ต่อนะฮะกด กดล้อไว้เลยได้อยู่นะผมเนี่ยนะ ประมาณแม่งกึ่งเหมือนเซนเซย่านะกึ่งหุ่นยนต์ด้วยนะฮะ น่าจะ collab กับเซนเซย่าหรือเปล่าเนี่ย ก็เอาเกม น่าเล่นมาแนะนำกันเนาะ พอ monster ยังเลเวลแค่ห้าอยู่เลยผมมีตัวนี้เลเวลห้าสิบแปดแล้วนะผม นี่แค่เดียวก็ผ่านนะฮะ
これが先輩と
gameplay ประมาณอย่างนี้เลยเพราะว่าผมเอาตัวนี้เป็นเป็นตัวแรกนะ เอาเป็นตัว lead นะฮะ lead นี่ไอ้นี้พวกนี้ก็เลเวลขึ้นแล้ว นี่ของรางวัลก็มีแบบนี้นะ gameplay จะเป็นมาแนวนี้เลยนะฮะ gameplay เนี่ย มันจะมีพวกเซนเซย่ามีการ์ดเซนเซย่าด้วยนะผมเนาะ ใครยังไม่เคยลองก็มาลองได้ เบื่อเกมเก่าๆก็มาลองได้นะ อันนี้ก็ ต่อไปก็ขีดที่สามเนาะ นี่แล้วก็สู้ไปนะผม จะเป็นเนื้อเรื่องนะฮะ โหลดได้คูแอปเลยนะฮะ มาลองเล่นเกมใหม่ๆดูได้นะ ถ้าเบื่อเกมเก่าๆ อ่ะ ตอนนี้ด่านที่สามแล้วเปิดแล้วนะครับผม จัดไป ก็เลือกเพื่อนเหมือนเดิมนะฮะ เอามาช่วย เนี่ย จะมีเพื่อนมาช่วยนะฮะ ของเรามีตัวห้าดาวอยู่แล้ว แจกฟรีตัวห้าดาวนะฮะ บวกเลเวลมาด้วยนะฮะ นี่ครับผม ผมเอาตัวนี้นำเป็นตัว lead เลยนะ ธาตุ ธาตุพืชเนาะ ก็เหมือนทั่วไปนะฮะ เกมมันแพ้ชนะธาตุนะฮะ มีไฟมีน้ำมีแสงมืด แล้วก็มี ธาตุเขียวเนี่ยเนาะ เดี๋ยวให้ดู skill ตัวนี้นะผม ยิงยิง skill หมู่นะ skill ที่สอง ป้าก็ให้นะ skill หมู่ อ่า อันนี้ล่ะ หมูไหม นี่ฮะ ดูปืนคู่นะ โอ้โห เฮ้ย อันนี้ก็ skill หมู่ ไอตัวที่แถม ไอตัวนี้ให้มาสี่ดาวนะฮะ มี skill หมู่สอง สอง skill เลยนะผม เออ ถ้าไม่ตายนี่ก็เป็นยิง อ่า ลูกระเบิดอะเนาะ เออ ใส่เข้าไปนะผม เนี่ยระบบ gameplay ก็ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ เดี๋ยวถ้ามันแนะนำระบบน่าจะมีระบบเยอะนะฮะ แต่ตอนนี้เพิ่งเล่นให้ดูนิดหน่อยนะเพราะว่ายังไม่ได้เปิดอะไรเยอะแยะมากมายเนาะ น่าจะมีระบบ raid boss หาของหาของเหมือนเกม turn-based ทั่วไปนะครับผมเนาะ เนี่ยระบบตัวการ์ตูนมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่พอนี้ขีดที่สองเนาะผ่านมาแล้วก็กด มันจะมีเห็นไหมฮะมีเนื้อเรื่องเยอะใช่ไหมครับผม จะมีขีดขีดตัวนี้แล้วก็ไปขีดที่สองนะครับผม ก็เลือกเพื่อนไปดูตัวละครใหม่ๆบ้างนะฮะนี่ นี่ตัวนี้มาช่วยนะฮะ ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายครับ ไม่มีอะไรยาก ถ้าคนชอบเกมแนวเซิร์ฟนอกอยู่แล้วนะฮะ ก็ลองมาเล่นดูนะฮะ ภาพมันก็ สวยดูดีนะครับผม
行くぞ。
ปาบให้ ใช้ skill หมู่ไปก่อนได้เลยครับผม
そらよ。
เดี๋ยว skill ดาบใช้ให้ดูนะ ภาพมันสวยอยู่นะ ส่วนใหญ่ skill สองน่าจะเป็นท่าไม่ตายนะที่สังเกตดู นี่ฮะ
我が剣を受けてみよ。
นี่ดาบเบลเลอร์เลยครับผม โชว์ ใช้ skill นี้ต่อนะผม โชว์ นะเรียบร้อย นี่เลยครับผม ระบบ gameplay คร่าวๆก็เป็นอย่างนี้เลยนะ เจอ wave final นะฮะด่านสุดท้าย โอ้ไม่น่ายากนะฮะ เอานี่ยิงทีเดียว ถล่มหมู่นะฮะ
よろしくな。
ปล่อย missile ไปครับผม เฮ้ยมันได้แต่แถวหน้าเหรอวะ <laughs> นี่เพื่อนเนี่ย ยังไม่ได้ใช้เพื่อนสักสัก สักแอะเลยนะเนี่ย
これが先輩と風を吹かす者の果たすべき使命だ。
เนี่ยก็ผ่านด่านสบายๆ นี่ผ่านมาด่านสี่แล้วนะฮะ นะ เห็นไหมแต่ว่ามันมีหลายด่านเห็นไหมมันจะเป็นขีดขีดขีดอย่างเงี้ยผม อาจจะมีแบบ เอ่อ ขีดนี้ใช้ทำอะไรขีดนี้ทำอะไรอะไรเงี้ยก็มีเนาะ บางทีขีดหนึ่งก็ไม่ต้องสู้นะอีกด่านนึงก็เป็นแบบเหมือนอ่า เหมือนเนื้อเรื่องอะฮะแล้วก็ผ่านไปขีดสองเนี่ย
防人の生き様、覚悟を見せてあげる。
มาตัวเดียวอย่างนี้ก็โป้งเดียวหายครับผมโชะโชะ เรียบร้อย
立花も成長していくといい。
นี่ครับ gameplay ประมาณนี้เลยนะใครอยากจะโหลดมาเล่นก็ โหลดมาได้นะมันเพิ่มความเร็วได้แบบ เยอะมากนะแล้วก็ auto skill ได้ด้วยนะ ผมจะเล่นแบบว่าความเร็วแสงให้ดูนะฮะ ถ้าใครจะเล่นจริงๆก็ยืมเพื่อนต่ำๆไปก่อนก็ได้เวลาเจอด่านยากๆค่อยยืมเพื่อนสูงๆไปก็ มันจะได้ออกมาช่วยได้ด้วยเนาะ เนี่ย ต่อไปก็ขีดสองแล้วนะฮะ นี่เราก็เลือกเพื่อนอันนี้ไปก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะกดคูณสามเลยนะ อ่าทีนี้ผมจะกดคูณสาม นี่เลยฮะ auto skill ด้วยนะฮะ นี่ฮะแต่เนี่ยมันจะไวนะฮะในการ นี่ฮะในการเล่นมันจะช่วยให้แบบไวขึ้นเยอะนะผม แต่ skill รู้สึกเขาจะให้ดูตลอดนะผม แต่การเดินเดินเกมการออก skill มันจะไวขึ้นนะฮะ ทำให้ตายนะฮะนี่โอ้โห ยืดแขนจากแถวหลังนะฮะ พุ่งมาต่อยนะเนี่ยผม นะตอนนี้มันจะเร็วเกินเวอร์นะฮะเอาธรรมดาก่อน เอา auto ออกก่อนนะผม นี่ใช้ ทำให้ตายนี้ไป โชว์นะฮะ เรียบร้อย เล่นไม่ยากนะฮะเล่นในมือถือก็สบายๆอ่ะ เออ กดไปเรื่อยๆ <laughs> แต่ตัวละครมันน่ารักดีนะฮะแปลกแล้วก็เท่ดีนะผม ก็เอามานำเสนอกันอะไรเงี้ยนะผมเนาะ ระบบก็ไม่ได้นำมันก็ไม่ได้นำอะไรมากมายนะก็ให้เล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับผม เล่นเก็บด่านในเรื่องเก็บอะไรเราเรายังไม่เคยเล่นก็เล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะเก็บไปเรื่อยๆมันก็ไม่มีอะไรยากเนาะ เพชรก็แจกเรื่อยๆเรื่อยๆนะเห็นไหมตอนนี้มีสี่ร้อยยี่สิบเพชรแล้ว
背中は任せたぞ。
อ่ะ ก็ประมาณนี้เลยครับ gameplay คร่าวๆไม่ได้อะไรมากมายเนาะ ก็เล่นได้ทุกทนนะฮะแบบใครชอบเซิร์ฟนอกก็ โหลดมาเล่นแก้เซ็งแก้เบื่อได้นะอยากได้เล่นเกมใหม่ๆนะฮะ ลองดูนะฮะภาษาก็ ไม่ได้สำคัญอะไรมากมายเนาะ เล่นระบบ gameplay ไปก่อนอะไรเงี้ยเนาะ ประมาณนี้ครับผม ก็เอาไปโหลดเล่นก็ได้นะฮะ นี่ถ้าไม่ตายนะผม ต่อยทีไส้แตกเลยนะผม อ่าโหลดในคูแอปเลยนะฮะพิมพ์ชื่อเกมไปตรง หัวข้อ stream ผมนั่นแหละแล้วก็พิมพ์ชื่อเกมไปไปวางไว้ในคูแอป โหลดมาลองเล่นได้นะฮะ มันก็มีการ์ดให้ใส่มีอะไรให้ใส่นะมีโอ้อานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ใครจะเล่นแบบละเอียดก็ศึกษาเอานะผม เล่นเรื่อยๆเอา ผมก็มาแนะนำให้ดู gameplay นะว่าน่าเล่นขนาดไหนเนาะ gameplay ก็ประมาณนี้เลยเนาะยังไงก็ ฝากช่อง mtogame ด้วยนะฮะอย่างมีเกมใหม่เรื่อยๆก็มาแนะนำเรื่อยๆนะเกมไหนน่าเล่นเกมไหนน่าลองก็ จะมาลอง stream ให้ดูกันด้วยนะ เผื่อใครอยากสานต่อก็เอาไปสานต่อได้เลยเนาะ มันก็ไม่ค่อยได้ยากแล้วครับผม ถ้าเล่นจริงๆก็เอาโทรศัพท์แปลภาษาเอานะฮะ ประมาณนี้นะครับผม ฝากช่องด้วยกด subscribe ให้ผมด้วยนะขอบคุณที่ดูคลิปจนจบด้วยนะ นี่ก็เป็นด่านในเรื่องอะเนาะ มาที่หน้าหลักดูนะว่ามีอะไรบ้างก็ เยอะครับผมดีนะมี Event Quest นะ Main Quest เอ็กซ์ ดี Quest นะก็ยังมีให้หมดนะ เอส พี หา Quest Side Quest นะมีหมดนะก็เข้ามาเล่นเอานะจะเล่น quest ไหนก็ มีอะไรก็รับเอานะฮะนี่ มีอันนี้ซื้อเพชรอย่าไปละ <laughs> อย่าไปซื้อนะผมแล้วก็ อันไหนของฟรีก็หารับรับเอานะฮะอันนี้ก็ เก็บมารับมานะฮะซองจดหมายก็แถมของเยอะแยะอันนี้ก็เป็นพวกเกี่ยวกับ แนะนำเซิร์ฟอะไรบ้างอะไรบ้างเนาะ อันนี้ก็การ์ดนะครับผม ประมาณนั้นเลยนะฮะ ก็ต้องศึกษาเยอะนะเกมนี้ก็เอาดูแค่คร่าวๆ gameplay นะฮะ ใครจะเล่นก็เล่นตรงนี้นะฮะใครจะเล่นตรงนี้ก็ อ่าเนี่ย ตรงรูปหมัดเนี่ยเขาเล่น gameplay อันนี้ก็ เป็นอะไรสักอย่างเนี่ย บอกนู่นบอกนี่ภารกิจภารกิจที่ทำสำเร็จอะไรเงี้ยผม เยอะแยะมากมายนะผม ก็ เอามาลองเล่นดูกันได้เนาะเอามานำเสนอกันยังไงก็ฝากช่องด้วยยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ